สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่าน 29,900 บาทนะคะ Toyota collora 3 ห่วงค่ะทุกท่าน เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ 29,900 บาทจริงๆค่ะ ได้ยินไม่ผิดนะคะทุกท่าน รถคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 4A 1,600 ซีซี น้ำไม่ดันควันไม่ไหลค่ะ เชื้อเพลิง 2 ระบบนะคะ ติดแก๊ส LPG ค่ะ และใช้เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินล้วนด้วยนะคะ ทุกท่านก็ 2 อย่างนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ เกียร์ออโต้เข้าได้ปกติค่ะ ล้อแม็กทั้ง 4 วงนะคะ สวยงาม ช่วงล่างดีค่ะ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ ทุกท่านไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ตามรูปเลยนะคะ แอร์มีพัดลมค่ะ แต่ไม่เย็นนะคะ ทุกท่าน ต้องไปไล่เอาใหม่นะคะ สีสันรอบคันก็โดยรวมก็ยังโอเคค่ะ ภาษีพรบขาดปี 63 นะคะ ยังที่จะไปใช้งานกันได้นะคะ ไปต่อได้ปกตินะคะ เอกสารชุดโอนครบนะคะทุกท่าน สิ่งที่ต้องเก็บงานนะคะ ก็เป็นรถสภาพรถมือสองนะคะ ไม่พร้อมใช้มีงานเก็บนะคะคันนี้ ช่วงล่างเลี้ยวมีดังสองข้างนะคะ แอร์มีแต่ลมค่ะไม่เย็นนะคะ แล้วก็มีต่อภาษี 2 ปีค่ะทุกท่าน นี่คืองานที่ต้องเก็บนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้าไปดูรถไปทดลองขับได้นะคะ คุยกับผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ เจรจาต่อรองกันได้ตามความเหมาะสมนะคะทุกท่าน พิกัดดูรถได้แถวพระประแดงค่ะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก่อนออกเดินทางไปดูรถก็อย่าลืมโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะคะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะสำหรับในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ